ดิออนพาลูกเล่นน้ำดิออน Six ลูกหมูหกลูกเจ็ดเป็ด เออลูกเป็ดเจ็ด ไม่ให้ลูกกินนมอ่ะดิออนอ่ะ ลูกก็เฟี้ยวเฟี้ยว คอกแรกที่เกิดที่ได้เกิดไงคอกอื่นไม่ได้เกิดอะ ผมชอบเล่นโคลนนิ่งที่เป็นอย่างเงี้ยข้างล่างมันน้ำมันนี่ไงลึก ผมชอบเล่นนี่ดูมันขุดดูมันขุดกัน โหลูกซิมบัว นี่คือลูกสุดลูกสุดที่เป็นแน่มีเพียงเท่านี้แต่นี่คือหลักที่ดีที่สุดตัวในเราที่เป็นแน่ ลูกเส้นลูกลูกนี่คือเส้นทางที่เป็นแน่มีเพียงเท่านี้ บีออกบีออกที่เป็นเนี่ยบีที่เป็น สิ่งนี้ที่เป็นความปลอดภัยตัวนี้เราที่เป็นของของเขาอะ ลูกเซมบวกลูกเซมบวกที่เป็นไม่ต่างจาก พื้นที่ที่เป็นของ กษัตริย์ <coughs> กษัตริย์ที่เป็นเนี่ย ของของทางทวีป เขามี castle castle ที่เป็นเนี่ย แล้วก็จะมีลูกเซมบวกลูกเซมบวกนี่คือหลักที่เป็นเนี่ยพื้นที่ของ prince prince ที่พูดเองครับผมเซอร์อเล็กซ์กับหลายๆอย่างที่เป็น เครื่องบินตกเหรอ ใช่นี่คือตกไปในทางที่เป็นเนี่ยตกหลุมรักในหลักที่เป็นเนี่ย ตกหลุมรักความความเป็น ความเป็นความเป็นประเทศทวีปความเป็นบ้านความเป็นทางที่เป็นเนี่ย นี่คือหลักที่เป็น Ghost to you ที่เป็นของ เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทวีปยุโรปที่เป็น ของแมนเชสเตอร์คือแมนที่เป็นไงอะไรคือมันคำมันคือหลัก ที่เขาด้วยกัน หลักที่เป็นทางที่เป็น ตัวตนเนี่ยชีวิตที่ว่าเป็น อะไรคือบูดาเปสต์บูดาเพส นี่คือหลักที่เป็นเนี่ยหนึ่งในส่วนหนึ่งของชาวเอเชียที่ที่อยู่ในหลักที่เป็นของ โรมกรุงโรมโรมาเนียที่เป็นเนี่ย เขาเรียกบูดาเปสต์ที่เป็นทางที่เป็นเนี่ยมีในใจของชาวยุโรปก็มีความเป็น บุดาคำว่าคำว่าบูดาเพส บูดาเพสต์บูดาเพสต์คือหลักที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย instrument ของเสียงเพลงเป็นทางของ ข้าวเป็นทางของขนมปังเป็นทางของสิ่งที่เป็นแนวทางของ นั่นแหละคือแนวทาง เขาเรียกว่าไม่ต่างกับในหลักที่เป็น Friend we are friend friend ที่เป็นเนี่ย Fisherman friend เพราะบางอย่างสิ่งที่เหม็นไว้นี่เหรอ นั่นคือหลักที่เป็น ความแตกต่างในชีวิตที่ยังรู้ที่ยังรู้จักในหลักที่เป็นเนี่ยกลิ่นแบบไหนใช่ไม่ใช่อะไรคือหลักที่เป็นแนวทางของความตาย เขาเรียกอัลโมเนียอัลที่เป็นโมอัมโมเนีย อะไรคือโมเนียอัลโมเนียที่เป็น R A A R A ที่เป็น A I A I นะครับผมไม่ใช่ R นี่คือไอโมเนีย I A ที่เป็นเอ ก็ควันอ่ะควันที่เป็นควันที่เป็นไอไอน้ำที่เป็นระบบของ การกระทำเขาเรียกไอโมเนียไอโมเนียไอโมไอโมเนีย เขามองมองที่เป็นเนี่ยมองมองเนี้ยมองเนี้ยไอโมเนียที่เป็นเนี่ย เขาเรียกไอมองเนี่ยไอที่เป็นไอที่มองเป็นมองมองคือวิ่งก็มอง เนี่ยเนี่ยมองเนี่ยเขาเรียกหลักที่เป็นไอมองเนี่ยไอมองเนี่ยที่เป็นเนี่ย ไม่ใช่ไอคือไอมองเนี่ยเนี่ยมองมองตรงที่เขาทำให้ไอกับในหลักที่เป็นในทางของ เข้าใจหรือไม่เข้าใจเข้าหีได้เข้าไม่เข้าหีไม่ได้เข้าเป็นเข้าแบบไหนอะไรคือเข้า เข้าเป็นเข้าอะไรเขาหรือเข้ายกเขาหรือนกเขานกเข้ายกเข้า จริงบางอย่างมันเป็นหลักที่ทางทางของ ของคนเราที่เรียกว่าเป็นในวิถีชีวิตของ ความแตกต่าง สัตว์เขามีชีวิตไหมมีเด้ แล้วทำอยากกินเหรอโอ้ยรอเขาเสียชีวิตเด้อกับแนวที่เป็นแนวทางของ อยากจะกินเพราะมึงบางอย่างสิ่งที่เป็น ชีวิตมีความหลากหลายที่อยู่ในหลักที่เป็น พัฒนาการของโลกใบนี้ อะไรคือโลกใบนี้เรายังอยู่ในอะไรเป็นคอมมิว บางอย่างมันถูกตัดต่อหมดแม้แต่สัญญาณดาวเทียมอะไรทุกอย่างพังหมดซิมกูยังเขายังเอาไปไอ้เหี้ยหาพ่อมึงไอ้เหี้ยไม่ใช่พ่อมึงไงคืออะไร ไอ้เหี้ยเนี่ยเราเอาไปขายต่อไปทำในสิ่งเป็น โอ้ดูมันผิดเขามาดูที่มันผิดอ่ะมันอะไรผิดหรือไม่ มันที่มึงใช้ในสิ่งที่เป็นอ๋อเขามีระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าที่ไม่ได้ เขาเรียกไงระบบสายไฟฟ้าที่เสียหายนั่นคือระบบที่เป็นแนวทางของ <laughs> เขา ตัว ว่า นี่คือตัวนี่คือว่า คือแม่อากาศคือ สิ่งที่อยู่บนบนของชาวไอ้สวปที่เขาเสียหาย จากยินหยางอ่ะพระอาทิตย์ที่หมุนเวียนไปในทางที่เป็นถูกต้อง แต่นี่คือใช้ในทางที่เป็นทางที่ตัวที่รองตัวไม้โทที่เป็นไม้โทที่เป็นตัวรองของไง เขาเราไปไปเอาในหลักที่เป็นอะไรคือฝนน้ำมันทุกอย่างหายหมดกับสิ่งที่เป็นสัญญาณแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นเนี่ย เพราะของชาวสปปนี่คือยิงหยางนะครับผมยิงหยางที่เป็นข้างบนเนี่ย คือสิ่งสิ่งที่เป็น พระอาทิตย์พระจันทร์นั่นแหละคือไม่น่าจะยิงหยางคือแนวทางที่เป็น แต่ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยนี่คือเขาที่ทำทำในกับมันนี่เราที่เป็นก่อสร้างอันนี้คือรับเหมาก่อสร้างมึงรับเหมา รับแล้วมึงมึงรับจะรับไหมสิ่งของคนอื่นเขาเสียหายกับพวกมึงอย่างนี้ไอ้สัตว์ไม่รับเหรอทำไมอ่ะ นั่นคือเมาเฮมาเฮมาอะไรคือเฮมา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  อะไรคือเฮมาเฮมา สิ่งที่เป็นเนี่ยคดีคดีสุดท้ายที่เป็นเนี่ยของสตีเฟนคิงคืออะไรที่เป็นไอ้มือเลื่อยมือเลื่อยของไอ้มือไล่ของเท็กซัสอะไรคือเท็กซัสสิ่งมึงเอาไปแปลเนี่ยอะไรคือแปลแปลนี่สิ่งเอาแปลว่าอะไรอ่ะอะไรคือ lexicon lexicon อะไรคือหลักที่เป็น lexicon ที่อยู่ในหลักที่เป็น Galaxy เล็กไอ้ Galaxy ไอ้ไอ้ Samsung Galaxy Galaxy อะไรคือ lexicon อะไรคือหลักที่เป็นของ Samsung ทำไมถึงไม่ได้เป็นในทางที่เป็นเนี่ยทำไมถึงเป็นทาง T T อะไร ที่ R ที่ R ไปเอาที่ R ที่ R เลยอะไรคือที่ R อะไรคือที่ดาที่ R ที่ดาที่หายเสียหายที่ R อะไรคือ R อะไรเอาเป็น R R พ่องเป็น R เป็น R เป็นน่ะความเป็นหรือความตายอะไรคือหลักที่เป็นญาติพี่น้องเหรอญาติพี่น้องอะไรคือครอบครัวอะไรก็ตามมันเป็นหัวใจมึงเอาไปรับเหมาแล้วบอกเอามึงรับมึงรับเหมาเป็นญาติพี่น้องอีเหี้ยพ่อมึงสอนแม่มึงสอนคำว่าญาติพี่น้องอะไรคือญาติสิ่งที่เป็นญาติเหงื่อสิ่งที่เป็นไม่ต่างกับสกอตแลนด์ยาร์ดสกอตแลนด์ยาร์ดมึงคิดว่าเขามีโอกาสไหมในสิ่งที่เป็นความแตกต่างอะไรคือพี่น้อง P ที่เป็นน้องนอนที่เป็นไงคลาที่เป็นเนี่ย N O N อะไรคือนอนนอนที่เป็นโลกของนอนที่เป็นเซนอนเซนอนที่เป็นแนวทางที่แสงแสงสว่างแสงใหม่ๆที่เป็นแนวทางของ X generation เหรอใช่คำว่า X generation คืออะไรข้างบนกับข้างล่างแตกต่างตัวไหนไม่แตกต่างเพราะนั่นคืออะไรท้องฟ้าที่กว้างใหญ่น้ำทะเลที่กว้างใหญ่พื้นแผ่นดินที่กว้างใหญ่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่นกบินได้สัตว์ข้างล่างเขาก็เคลื่อนที่ได้กับสิ่งที่เป็นแนวทางนกชนิดใหญ่แทบจะไม่เหลือแล้วมีแต่เครื่องบินอ่ะเห็นเขามาทำลายอะไรสิ่งที่เป็นเพราะวิถีชีวิตที่แตกต่างถ้ามึงมีใจมึงจะเข้าใจในหลักที่เป็นอากาศโอกาสอะไรคือสิ่งที่มันเป็นในแนวทางของดูดูที่ทะเลอ่ะสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆมันก็ทั้งปลาวาฬแต่อยู่บนท้องฟ้ามีแค่เครื่องบินอ่ะเครื่องบินที่แนวทางที่พยายามให้ไปถึงฝั่งปลาวาฬเขาก็อยากให้ถึงฝั่งคือแนวทางที่เป็นเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรคือเป็นฝั่งเป็นฝาวิถีชีวิตที่อยู่ในหลักที่เป็นแนวทางของไงสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกอะว่าวาอะไรคือวาวาระวาระเหรอวาระลูกหนังเหรอไม่ใช่วาทะลูกหนังเหรอไม่ใช่เขาเป็นวาละวาละวาวาละนี่คือเหมือนกับวาลานเนี่ยวาลานที่เป็นเนี่ยวาลานที่เป็นเขาเราความเชื่อที่ขาวสะอาดตัวนี้หลักที่เป็นแนวทางของใช่กูก็ได้ได้เพียงแค่ส่งต่อในหลักที่เป็นเนี่ยสิ่งดีๆที่เรียกว่าเป็นเนี่ยใจอ่ะเพราะบางคนมันมีความหลากหลายที่เรียกว่าแนวทางที่เป็น we are friend friend ที่เป็นแนวทางที่เป็นกีฬาสิ่งดีๆที่อยู่ในเป็นกีฬาคืออะไรทีมเป็นความพยายามที่เรียกว่าเป็นเนี่ยใช่เมื่อก่อนเราติดตามวาระลูกหนังที่เป็นแนวทางของกีฬาคนที่คนที่อธิบายนั่นแหละคือ Galaxy Galaxy Sam Sam อันคือทางนึง S อีกทางนึงเขาก็ S เหมือนกันคือหลักที่ไม่ต่างที่ไม่ต่างจากในสิ่งนี้เป็นเนี่ยตัว S อะไรคือซูเปอร์แมนอะไรคือทางที่เป็นเนี่ย system ของ sound อะไรคือ sound อะไรคือเสียงอะไรคือหลักที่เป็นทางที่เป็นเนี่ยสมายทางที่เป็น snow ทางที่เป็นเนี่ยสนามแล้วก็ทางที่เป็นเนี่ย เสนอคำว่าเสนอนี่ซันเนอร์ซัมเมอร์จะเป็นในทางที่เรียกว่าเป็นใน รักหรือไม่คนเขาไอสัตว์เขายังรักสัตว์ คำว่าสัตว์รักสัตว์ คำว่า รักกันเนี่ยคำว่ารักกันเนี่ย มึงยังอยากจะเข้าใจกันหรือไม่กับในความรักที่เป็นความแตกต่าง ความรักที่อยู่ในทางที่เป็นธรรมชาติคืออะไร มึงจะบอกมาประเทศไทยมาเพื่อหาพ่อแม่งมีเหี้ย มีแต่สิ่งนี้ว่าความตายมีแต่หลอกหลอกอะไรอะ หลอกลวงไปลวงไปหลอกลวงหลอกลวง อะไรคือหลอกลวง กระเป๋าเนี่ยอะไรคือหลอกลวงกระเป๋า กระเป๋าล้วงมาหาพ่อกระเป๋ามันก็มีเอานี่ซื้อเท่าไหร่อะไรต่างที่เป็นแนวทางที่ว่ามอบให้กันได้กับความเป็นแตกต่างที่ไม่แตกต่าง